เอา เจริญพรญาติโยม วันนี้หลวงพ่อสิพามาเบิ่งปลาดุกเผือก มันบ่แม่นเผือกธรรมดา มันขาวจานผ่านเลย คู่หนึ่งเอาโลด นี่ โยมเอ้ย งามงาม ขาวจานผ่าน ปลาดุกก็ได้ ปลาดุกไหนมาขาวคักขาวเนี่ย มันบ่แม่นเผือกธรรมดาเด้เนี่ย เนี่ย โอ้ กวดนี่ออกก่อน ให้เพิ่นได้เห็นคักๆ มันบัง เบิ่งแน่โยมเอ้ย ขาวจานผ่าน เอาล่ะ ขาวจานผ่าน ขาวจุนพูน คือเพิ่นว่า คู่หนึ่งเอาโลด จักมันสิถืกตัวผู้หรือตัวแม่วะบ่ คันถืกตัวผู้ตัวแม่ไคอยู่ มันสิได้แพร่ ถ้ามีแต่ตัวผู้เลยก็แพร่บ่ได้ มีแต่ตัวแม่เลยก็สิบ่แพร่อีก ขาวคักขาวเนี่ย ขาวจนผ่านมา ป๊าด พู้นน่ะ ไปแล้ว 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 มึงเนี่ย <coughs> เออ มางามคักแท้ กวดอันนี้ออกก่อน ให้เพิ่นเห็นคักๆ ก่อน จะเพิ่มเข้ามาหำ ออกไปก่อน ออกไปก่อนลูก ไป ไปเพิ่นนึกเบิ่งก่อน ญาติโยมเบิ่งก่อนเร็วๆ ออกไป ไป เออ พู้นน่ะ โอ้ย ขาวจนผ่านอยู่โยมเอ้ย มางามคักงามเนี่ยแท้ นี่ งามอีหลีเด้ ขาวคักอีหลีเด้ ฮะ ไปแล้ว หลวงตาถ่ายแล้ว คลิปหนึ่งแล้วนก มันเข้าไง มันหนาว โอ้ย ไปแล้ว ลองไปแล้ว หากันแล้ว พู้นน่ะ เฮี้ยงกันแล้วบัดนี้ งามคักงามเนี่ย โยมเอ้ย ขาวจานผ่านอยู่ มันบังอันนี้จอกน้อย เยี่ยวให้จักหน่อย ญาติโยมสิบ่เห็น ขาวจานผ่านเลย นอนเฮี้ยงกันสองรองเลยบัด ขาวอีหลี มอมมาเบิ่ง งามอีหลี ขาวจนพูนเนาะ ธรรมดามันสิออกดอนเนาะ
อิหยัง
ปลาดุก ปลาดุกขาวมันปลาดุกดอนดอก <laughs> ข้อยว่า บ้านแม่ซี่ <laughs> ขาวจนผ่านเลยเนาะ ขาวเนี่ย
ผากของหวน
งามขึ้นอ้วนเนาะ งามขึ้นอยู่ ข้อยว่า คลิปนี้ให้เบิ่ง <coughs> ปลาดุกดอน
เอาตามผม
โดยตรงเด้อญาติโยมเอ้ย บ่ได้ไปเบิ่งแนวอื่น ได้เบิ่ง ให้เบิ่งปลาดุกแข็งๆ จังๆ ไปเลย กวาดออกให้ก่อนจักหน่อยกันเหรอ มันน่ะย่างดูแล้วน้ำมันก็ขุ่นแน่แล้ว มัน ไปลูกไป ไปลูกไป มันงาม มันขาวงาม ขาวจันทร์พันธุ์โลด หาผู้ใดอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวบ่ทันเห็นก็มาเบิ่งเด้อ อยู่ในวัดบ้านโคกกุงโคกเจริญเฮานี่ล่ะ อำเภอสีชมพูเฮานี่ล่ะ <coughs> มาเบิ่ง คันผู้อยู่ใกล้ คันอยากมาเห็นมาถ่าย เอา จั่งมาเบิ่งเอา หายูทูบอยู่แถวนี้อยากมาถ่ายก็มาถ่ายนำหลวงพ่อเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นปลาดุกเผือกปลาดุกขาว ธรรมดาคันเผือกมันสิออกดอนๆ อันนี้มันขาวจันทร์พานเลยเนาะ มันงามเนาะ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจริญพร